สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube นะคะมื้อนี้ก็มาพบกับเซลล์แคทสนุกคาเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้นะคะแคทก็อยู่ที่ร้านสนุกคาเช่นเคยนะคะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube แล้วก็ FC พี่ๆทุกคนนะคะลูกค้าเนาะแล้วก็พี่ๆที่เขามาชมใหม่นะคะก็กราบสวัสดีนะคะก็ขออนุญาตว่าเป็นภาษาอีสานบ้านเกิดบ้านเฮานะคะพ่อแม่พี่น้องรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ เจ้าแคปติดแคลิบอยนะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max 1.9 Z p a t i นะคะ เป็นรถปี 19 นะคะลูกค้า ราคานะคะลูกค้าต่างกันนะคะอีหยังต่างกันแน่นะคะ เดี๋ยวสิพามึงเดี๋ยวสิพา ชมรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าเป็นอย่างนะคะรถสภาพสวยๆคือกัน ปีเดียวกันนะคะ มันแตกต่างกันหมองไหนนะคะ มึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้แตกต่างกันหมองใดเลยนะคะโอ้สภาพสวยแห้งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมามึงเนาะว่าเจ้าตัวใด ไม่หน่อยนะคะ ว่าเจ้าตัวใดไม่หน่อยกว่าไม่หน่อย อย่างสี่เนาะ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเมืองเจ้าตัวนี้กันก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max 1.9 Z p a t นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าสองคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะลืมแนะนำนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 นะคะ 499,000 นะคะ ไม่หน่อยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ ไม่อยู่ที่40,000กว่าๆเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าอยากได้รถไว้ใช้งานแบบว่า บ่ต้องเปียกฝนบ่ต้องตากแดดตากฝนตากลมนะคะ ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะรถสภาพสวยๆเอาไว้ไปใส่ในบริษัทก็ได้นะคะรถสภาพสวยเลย มาเมืองด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะนี่เลยหลอดแก้วสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวย ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ กระจังหน้านะคะนี่เลยค่ะ เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานส่องลมนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ หลอดไฟนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ สีบรอนซ์เงินสีสม่ำเสมอสีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095 281 5139 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้า ยางนะคะ ลูกค้าสภาพนะคะ สวยๆนะคะ แม็กนะคะบ่แตกบ่หักนะคะเจ้าตัวนี้นะคะที่สำคัญนะคะลูกค้า ที่สำคัญนะคะ แคทเปลี่ยนยางให้ลูกค้าเลยนะคะ แคทเปลี่ยนยางให้ลูกค้านะคะ ว่ารถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นยางปี19นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถไปใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้นะคะ แคทเปลี่ยนยางให้ฟรีไปเลยนะคะ แม็กนะคะ ลูกค้าบ่แตกนะคะบ่แตกบ่ร้าวแม็กแท้เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน มาเมืองค่ะซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าบ่ว่าสิเป็นตัวโช้คนะคะ นี่เลยค่ะบ่มีการแกะการไขนะคะ โช้คเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆนะคะซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ บันไดนะคะ เน้นๆหนาๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องรถสภาพเดิมๆจากโรงงานนี่เลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นตัวกระจกนะคะลูกค้ามีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะมึงเลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานเป้าจับประตูนะคะก็เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานกระจกนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยอ่ะเดี๋ยวมามึงด้านในค่ะลูกค้าด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเบาะสวยๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะเบาะบ่มีริ้วรอยนะคะเบาะบ่ช้ำเลยเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบ การเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะ ลูกค้าบ่ขาดนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ รถสภาพสวยๆรถคุณภาพเกรดเอเกรดสามารถเปิดได้นะคะเบาะคนนั่งข้างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะสภาพสวยมากนะคะเบาะบ่ช้ำเลยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิพามึงเล็กไม้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะดูค่ะ ห้องเครื่องนะคะเงียบๆเลยนะคะ เครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยนะคะบอกกันนิ่มๆลูกค่ะ นี่เลยค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนการันตี warranty เลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 40,174 กิโลค่ะนะคะมึงเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีหน้าจอมีกล้องถอยหลังนะคะ สภาพสวยมากนะคะ คอนโซลค่ะ เกะด้านบนสามารถเปิดได้นะคะ เด้งเลยนะคะ คอนโซลนะคะบ่ช้ำเลย มีหน้าจอสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มีหน้าจอทุกอย่างนะคะนึงเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นแอร์บิทนะคะ ลูกค้าเป็นแอร์บิทนะคะนี่เลยที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีแนววางแก้วน้ำนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะคะโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะเมืองเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองโครงสร้างค่ะลูกค้าโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ แผงประตูสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะมึงเลยค่ะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างนะคะลูกค้า นี่เลยโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ แผงตรงแคปนะคะ สามารถเปิดได้นะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถเปิดได้นะคะ แคปสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนี่เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ อ่ะลูกค้าเนาะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็บ่ต้องห่วงเลยนะคะ มีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้ติดแค่รีบอยมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเมืองล้อนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะล้อนะคะ สภาพสวยๆนะคะ แม็กนะคะบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าแม็กบ่แตกบ่หักบ่ร้าวเลย นี่ค่ะลูกค้าดอกยางนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานบ่ว่าสิเป็นตัวคัสซีนะคะ ลูกค้าก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องรถสีบรอนซ์เงินนะคะ สียอดนิยมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถจองออนไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องแล่นมาเซ็นเอกสารอยู่ที่ หน้าร้านนะคะ แคทมีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้เลยนะคะลูกค้าไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ บันไดนะคะลูกค้าบันไดนี้เลยนะคะ เดิมๆแน่นๆแบบนี้นะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะโลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองใต้ท้องรถค่ะ ใต้ท้องรถนะคะบ่ว่าสิเป็นตัวยางนะคะยางอะไหล่นะคะ เดิมแท้แน่นอนเห็นบ่ค่ะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะบ่ว่าสิเป็นตัวแหนบนะคะหรือว่าต่างๆนะคะลูกค้า บ่มีสนิมนะคะบ่เกิดสนิมใดๆทั้งสิ้นนะคะรถสภาพสวยๆมีกล้องถอยหลังนะคะลูกค้าได้รถปีใหม่ไม่หน่อยนะคะลูกค้าได้รถปีใหม่ไม่หน่อยเลยนะคะเจ้าตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดแครี่บอยให้เมืองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะไรเนอร์เนาะไรเนอร์นะคะกับสภาพสวยๆนะคะลูกค้าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ โครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะกันไขโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้เนาะไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองไฟสามารถใช้งานได้เลยนะคะ รถสภาพสวยๆพ่อแม่พี่น้องสีสม่ำเสมอเดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะนี้เลยค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะเพราะว่าสิเป็นตัวคัสซี่นะคะ ลูกค้าก็เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ แม็กนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบทุกล้อนะคะ ลูกค้านี่เลย บันไดคางนะคะ สภาพสวยเน่นๆหนาๆเลยพ่อแม่พี่น้องลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดก็บ่ต้องห่วงนะคะ สามารถออกรถกับเซลแคทได้เลยนะคะเซลแคทมีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับนะคะบ่ต้องห่วงเลย ถ้าเรื่องผ่านนะคะ ลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าพร้อมนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสภาพสวย มีกล้องถอยหลังเกียร์ออโต้รถสภาพสวยๆนะคะ มาเมืองหัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อตแผงประตูนะคะ นี่เลยแผงแคปหัวน็อตบ่มีการแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ แผงประตูค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสภาพสวยๆแบบนี้เลย เกสามารถเปิดได้นะคะพ่อแม่พี่น้องนี่เลยค่ะ เกสามารถเปิดได้นะคะเพราะว่าจะเป็นช่องแอร์นะคะ ช่องแอร์ก็บ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ เจ้าตัวนี้นะคะ เจ้า Isuzu D-Max 1.9 Z Prestige นะคะ รถปี 19 นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ โทรเข้ามาจองออนไลน์กันได้นะคะลูกค้าบ่ต้องห่วง ถ้าลูกค้าอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้านะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ลูกค้ารถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะเมืองคลิปแล้วนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยบ่ต้องห่วงนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าแน่นอน มาเมืองเจ้าตัวนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะกับเป็นเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Z Prestige คือกันนะคะ เป็นรถปี 19 คือกันนะคะ เจ้าตัวนี้เลย แตกต่างกันอยู่ที่ราคานะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ ไม่เจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 122,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหน้าค่ะลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะฝาแฝดกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มาเลือกเอาเลยนะคะลูกค้าเนาะ ด้านหน้านะคะ ไฟนะคะ สภาพสวยๆนะคะบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าไฟสภาพสวยๆนะคะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่ว่าจะเป็นซองลมนะคะลูกค้านี่เลยบ่แตกบ่หักนะคะ กระจังหน้าโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ไฟนะคะ ลูกค้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ เห็นบ่สวยๆนะคะ ไฟเดย์ทงเดย์ไทม์สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลย ไฟตัดหมอกสภาพสวยๆสีบรอนซ์เงินสีสม่ำเสมอนะคะ กระจกเป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเมืองล้อค่ะ ล้อนะคะมึงเลยค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ18นะคะ แม็กสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบได้เป็นยางปี 20นะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน นี่เลยค่ะบ่ว่าสิเป็นตัวโช้คนะคะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเนาะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน บันไดนะคะลูกค้าแน่นๆหนาๆเดิมๆจากโรงงานนะคะโลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมแท้นะคะ นี่เลยเงาๆงามๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองด้านในกันก่อนนะคะลูกค้า ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆเบาะสีเดียวกันเลยเบาะสีน้ำตาล เบาะฉ่ำๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง การเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะ มึงเลยลูกค้าการเย็บตะเข็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะบ่มีขาดนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะ นี่มามึงพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยพ่อแม่พี่น้อง มีหน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ นี่เลยคอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวย เป็นแอร์บีทนะคะ เกียร์ออโต้สภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถสภาพสวยๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวสีสตาร์ทรถให้มึงกันก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมามึงไมล์ค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ การันตี warranty เลยว่าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 122,667 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะบ่มีการ ก่อไมล์ตัดต่อเติมแต่งหยังบ่มีแน่นอนค่ะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ โครงสร้างนะคะบัดนี้มาเมืองเลยค่ะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขแผงประตูค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่ช้ำนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนเนาะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยบ่ต้องใช้เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ หัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเบาะค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะเบาะแคปสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เพดานด้านบนนะคะ เพดานรถนะคะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าไฟสามารถเปิดได้ทุกอย่างนะคะ ลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมพ่อแม่พี่น้องรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ สีบรอนซ์เงินสีสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ สีสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องที่สำคัญติดแครี่บอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าบอกว่าเป็นตัวคัสซี่นะคะกระเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานแม็กค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ แม็กบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าแม็กบ่แตกบ่หักบ่ร้าวนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน ลูกค้าคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมาเมืองรถนะคะ หรือว่ามาลองขับรถนะคะ มาได้เลยที่ร้านสนุกคาร่มเกล้าร้านซีอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ อ่ะไฟท้ายค่ะลูกค้า ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้ามือเลยสภาพสวยๆบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยมากนะคะ โลโก้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นโครเมียมแท้แน่นอนจากโรงงานปันในนะคะลูกค้า เน้นๆหนาๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้า ใต้ท้องรถนะคะนี่เลย ยางค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ยางอะไหล่ ใต้ท้องรถมึงเลยค่ะเพราะว่าสิเป็นตัวแหนบนะคะ นี่เลย ทุกอย่างนะคะบ่เกิดสนิมนะคะลูกค้า ใต้ท้องรถสภาพสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแคลิบอยแป๊บนึงนะคะลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะเพราะถ้าได้ติด liner มานะคะลูกค้าบ่ได้ติด liner นะคะ หลังกระบะนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าบ่มีแบบว่าเกิดสนิมนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานพ่อแม่พี่น้องรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้รถแคดดี้บอยไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทกันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อนะคะ ลูกค้า ซุ้มล้อนะคะ นี่เลยค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะคัสซี่นะคะ นี่เลย เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ บ่ว่าสิเป็น ยางนะคะ ลูกค้ามึงเลย ยางสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง แม็กนะคะ ลูกค้าแม็กบ่แตกบ่หักบ่มี ร้าวเลยนะคะ สภาพสวย บันไดคางนะคะแน่นๆหนาๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเปิดให้มือนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถแท็บเนาะ ไว้ใช้งานโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะบ่ต้อง เกรงใจนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามกันเลย ลูกค้าบ่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะคะ นี่เลยค่ะเบาะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะสภาพสวยๆนะคะโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน แผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเกะค่ะ เกะทุกอย่างนะคะ สามารถเปิดได้นะคะ แนววางแก้วน้ำกับสภาพสวยๆนี่เลยค่ะ เกะสามารถเปิดได้นะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยได้เนี่ย รถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะบ่ต้องห่วงเลยลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่ามาเบิ่งรถกันได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ได้รับชมคลิปแล้วนะคะ ตัดสินใจได้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ แคทได้รีวิวไปแล้วนะคะ เลื่อนคลิปลงนะคะ ไปเบิ่งได้เลยนะคะเมื่อนี้นะคะก็บ่ได้พามาชมห้องเครื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้า ราคานะคะต่างกันอยู่ที่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้านะคะได้รับชมแล้วนะคะ ตัดสินใจได้นะคะ สามารถจองออนไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงนะคะรถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะบ่ต้องห่วงเลย อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็บ่ต้องห่วงแคทมีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ แคทมีรถสไลด์บริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ Isuzu D-Max นะคะลูกค้า Isuzu D-Max เนาะ 1.9 Z แพททีติดแครีบอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถสภาพสวยๆลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติม ผ่อนอยู่ที่ 9,000 ไปปลายๆนะคะ หมื่นต้นๆ9,000ไปปลายรถสภาพสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะคะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เซลแคทเด้อเมื่อนี้นะคะเซลแคทบอกผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube นะคะแล้วก็พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาหาเซลแคทเดอร์ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะเมื่อนี้นะคะ แขกก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ